มันกำลังจะกินคนนะครับ ปลาฉลามหูดำ ตัวหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบเซนเห็นจะได้นะ เป็นปลาฉลามน้ำเค็มนะครับ ในตู้นี้เขาทำน้ำเค็มไว้เรียบร้อยแล้ว เอามาเลี้ยงเป็นปลาตู้ยังดีกว่า เอามันไปฆ่าไปกินนะครับ มันดูสวยงามดีนะครับ ผมเห็นที่ตลาดนะครับ ตลาดที่ขายเนื้อปลาฉลามเนี่ย ไม่ได้ราคาสักเท่าไหร่เลยนะครับ โลหนึ่งหกเจ็ดสิบบาทนะครับ ขายกันที่จังหวัดตราดนะครับ เอามาเลี้ยงแบบเนี้ย ดีกว่า หรือว่าไม่ต้องจับมันมาเลี้ยงเลยก็ดีกว่า <laughs> ถ้าเกิดว่าทะเลที่ไหนมีปลาฉลามแบบนี้นะครับ สังเกตได้ว่าระบบนิเวศแถวนั้นอุดมสมบูรณ์มากนะครับ อย่างที่ กระบี่ที่ เกาะยาวแบบนี้นะ หรือว่าที่หัวหินช่วงช่วงโควิดเนี่ยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมันขึ้นมานะ ตัวใหญ่ๆ ตัวยาวเป็นเมตรก็มีนะ ฉลามหูดำ